สวัสดีทุกท่าน เราก็มาถึงแล้วนะพี่น้องเอ้ย หลังจากเมื่อกี้ไปขนเอาทรายมาที่เมรุเผาศพนะ จีซ้ำนี่ละ เด้อ เอา เดี๋ยวตักทรายลงนะทุกท่าน ตักใส่อันนี้ก่อนเนาะ ผสมปูนก่อน ผสมทางในพุ้นละ เดี๋ยวฝนตกมาสิลำบาก นี่ นี่ละ อยู่นี่ก็ได้ ใกล้ๆ ริมๆ ครึ่งกระสอบ คือจังมื้อนั่นละ ทีละครึ่งก่อนเนาะ มื้อนั้นเฮาจะคุฮะ หกได้เนาะ หกคุปูนเด้ อันนั้นคุใหญ่เด้นะ
สองพัว
เออ เอาไป สองพัวเท่ากับหนึ่งคุบ่ เออ เอา หนึ่ง
โกย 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 โกยแล้วนี่
ติดโกยแล้ว เออ
ดูเต็มคุนี่
ทีละครึ่งหมื่น
สอง เออ เอาสี่คุพอ ดูแล้วมันเหมือนจะใหญ่กว่าคุปูนอีก หลายกว่าคุปูน
นี่มันยาวอีก
ไม่ได้เห็น สาม
ที่เหลือเดี๋ยวใส่ติเมาะ
ใช่เนาะ ตะกี้กูนะ อ่ะ
ใส่ข้างในเลยอะ
นี่กองอะ
แน่เนาะ
ก่อทำไมไว้เนาะ อีกก่อมันทันดิ ก็ฝนก็ตกเรื่อยๆเลยเนาะ บ่เซาง่ายเลยฝนนี่ ใส่ละปูนตัวเฮาแกะแล้วนะ นี่บ่ ครึ่งกระสอบบ่ หรือว่านี่ โอ้ หลายอยู่เด้เนาะ บ่หมดเด้เนาะ เออ เอา หมดเลยบ่
หมดเลย
หมดเลยก็ต้องใส่ทรายอีกแล้วซั่นนะ ใส่ทรายอีกจักหน่อย เพราะมันหลายโพด มันสิโพดปูนโพด โอเค แจ๋วบัดนี้ โคเล โคเล เอาทรายมาเหลือนะทุกท่าน เดี๋ยวเอาไว้ผสมรอบหน้าเลยทราย โชคดีมากเลยบ้านหลังนี้ไม่ต้องซื้อทราย ไม่ต้องซื้อหินนะ ประหยัดค่าใช้จ่ายไปเยอะอยู่ โอ้ เห็นแต่ปูนเนาะ
ใส่ทราย
ใส่ทรายอีกบ่วะจังน้อยเนาะ เอาใส่อีกคุหนึ่งไป ปูนมันสิโพดพาย อันนี้เนาะ เห็นแต่ปูนเนาะ เออ เอา วันนี้เราก่ออิฐบล็อกอย่างเดียวเลย ใส่ทรายอีกจังหน่อย เออ หรือว่าพอดีอะ ทรงคือสิพอดีอยู่เด้เนาะ พอดีดอก
พูดไปแล้ว
ดีเนาะ เนาะ พอดีก็พอดีซะนะ เออ พอดีซั่น บ่ต้องเติมทรายดอก นี่ท่านยายมอนก็กำลังตำปอกปอกแป๊กๆ อยู่ ทำอะไรไม่รู้ เฮ็ดหยังเนาะยายมอน ตำอีหยัง ตำหมอ ตำ เอิ้นว่าหยัง
ตำข้าวคั่วล่ะ
เออ ข้อยก็นึกอยู่ ตั้งบักดนข้าวคั่ว อู้ คิดบ่ออก คิดอยู่ตั้งบักดนข้าวคั่วนี่ คิดอยู่ อีหยังน้อ อีหยังน้ออยู่ เออ
โคตรเสีย
ฮะ
เขายังบอกว่าห้ามแต่งรถซิ่ง
เขาบอกว่าห้ามแต่งรถซิ่ง
เขาบอกว่าห้ามแต่งรถซิ่ง ถ้าเขาเจอเขาจะจับ จับจริงทางกฎหมาย
กฎหมายเขาว่านะ
เขาบอกว่าห้ามแต่งรถซิ่ง รบกวนชาวบ้านเขาเขาบอกอย่างนี้
ครับ รถซาเล้งผมบ่ได้ซิ่งไหน
ไม่ วัยรุ่นนะ
วัยรุ่นเนาะ
เขาห้ามพวกวัยรุ่นนะ ห้ามแต่งรถซิ่ง
เออ
รบกวนชาวบ้านเขา
แม่นเนาะ เสียงดังเนาะ รถซิ่งบ่ได้เลยเนาะ ตำรวจจับ กฎหมายเขาออกมาแล้ว
ถ้าตำรวจฮู้นี่เขาจับไปแต่งรถซิ่งไหน
เออ
เขาล่ะ บอกนี่แหละ
เออ
แต่งรถซิ่งรบกวนชาวบ้าน
แต่งรถซิ่งห้ามเลยเนาะ เด็ดขาดเลย
เวลามันได้รถซิ่งมันก็ขี่มอไซค์ซิ่งรถรบกวนชาวบ้าน
เออ แม่นเจ้าอยู่ซั่นนะ
บอกว่าห้ามแต่งรถซิ่ง
ครับผม
บอกเลย
กฎหมายบอกเนาะ ซาเล้งผมบ่เป็นหยังเนาะ ซาเล้งเนาะ เออ โอเค เอา ซาเล้งบ่เป็นหยังได้พี่น้องเอ้ย คือแต่งรถซิ่งนี่ห้ามเด้ แต่ว่าซาเล้งผมนี่คือได้อยู่ เออ ยายมอนบอกแล้วว่ากฎหมายเพิ่นออกมาแล้ว ห้ามแต่งรถซิ่ง แต่ว่าซาเล้งเฮาบ่เป็นหยัง เพราะว่าซาเล้งเฮาบ่แม่นแบบท่อดัง บ่ได้ท่อดัง เสียงบ่ได้ดัง บ่ได้แป้นไปแป้นมา บ่ได้ว่าแล่นไว กฎหมายใหม่นะ ยายมอนบอกแล้ว เออ เอาผสม อันแช่น้ำไว้ก่อนก็ได้ เออ ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน สวัสดีครับ